หนิง เกือบใจอ่อนให้มือที่สามคิดว่าสำนึกผิดได้แล้วแต่ความจริงร้ายกว่าที่คิด ดำเนินการฟ้องมือที่สามแย่งสามีไปเรียบร้อยสำหรับหนิงปณิตาก่อนหน้านี้เช้าวันที่สามสิบพฤษภาคมหกสิบหกหนิง ปณิตาได้เดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางประเด็นที่ฟ้องมือที่สาม แต่วันนี้ทางคู่กรณีไม่ได้มาตามนัดโดยส่งเพียงทนายความส่วนตัวมาเท่านั้น ซึ่งศาลได้มีการนัดอีกครั้งในวันที่สี่กรกฎาคมนี้ ล่าสุดรายการข่าวบันเทิงช่องแปดให้ข้อมูลว่าวงในเผยหนิงเกือบจะใจอ่อน แต่เหตุที่ไม่ใจอ่อนและล่วงเลยมาถึงตอนนี้เพราะมารู้ทีหลังว่าไม่สำนึกจริงหากสำนึกและขอโทษใคร ไม่ควรมีเหตุการณ์ซ้ำนอกจากนี้วงในก็เผยต่อว่าบุคคลที่สามเธอยังไปไหนมาไหนกับฝ่ายชายคือจิน สามีหนิงอยู่เลย